วันนี้ช่วงบ่ายนะครับ เรามาคาเฟ่ชื่อร้านพอวาฟาร์ม เป็นคาเฟ่ที่มี กระต่ายด้วยนะครับ มีสัตว์ มีหนู มีเต่านะครับ มีปลา มาเป็นครอบครัวเด็กๆ น่าจะชอบนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นธรรมชาติ ได้ยินเสียง น้ำตกไหม อยู่ข้างในนู้นนะครับ อยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะครับ แมลง อยู่ในซอยเล็กๆนะครับ ปักตาม Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ มันอาจจะไม่ได้ตรง 100% ให้อ่านป้ายด้วยนะ
มีอะไรกิน
กระต่ายกระเต่า
เราพยายามเอามะเขือเทศออกไปก่อน
ทำไมล่ะเพราะว่า หวาน
ผิวแห้งเลย
ใช่กินแล้ว